เอาจริงค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่า ขอเวลาอีกก่อนนี้ได้ไหม
เพราะว่าดูว่าตาลอยๆเออยังไงคะยังไงยังไงอะ
เออ ก็อยู่ใน process ถึงการซ้อมค่ะทุกอย่างซ้อมร้องซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือพอพูดถึงอีกอาทิตย์หน้ามันก็เริ่มกลัวๆหวั่นๆนิดนึงเนาะเพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยเวลาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็แต่ก็พยายามอัดรวมให้ได้มากที่สุด
ก็มันก็เป็นแบบการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตของพวกเราเลยเนาะก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นเพราะว่ารู้ว่าพอเรามองลงไปอ่ะคนที่ดูอยู่อ่ะไม่ใช่แบบใครที่ไหนไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่ว่าคือเอากี้ของพวกเราเองมันก็เลยรู้สึกอุ่นใจค่ะแต่ว่ามันก็ตื่นเต้นเพราะว่า
ใช่ อืม อืม
เราเพิ่งเริ่มซ้อมกันไปเองแล้ว
อือหือ
มันยังไม่ได้แบบเออมันยังไม่ได้เป็นแบบ final ดีเรายังแบบเฮ้ยยังอยู่ในกระบวนการการแบบ เออเรียนรู้ท่าจำเพลงอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงว่าเฮ้ยมันก็ใกล้แล้วนะ
ใช่ค่ะ ของเจก็ part เต้นเลยค่ะ เพราะว่าด้วยแบบ คือตัวเจงก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ถนัดไปทางเต้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นคอนเสิร์ตก็เลยต้องแบบ เออก็เลยเหมือนต้องทำงานกับเรื่องการเต้นเป็นพิเศษค่ะ
ของหนูก็เป็นแบบ part เต้นเหมือนกันค่ะแล้วก็คือพวกเราอ่ะมีโชว์เต้นแล้วก็มีโชว์อื่นๆด้วยที่ไม่ใช่แค่การเต้นแต่ว่า
อือฮึ
spoil ไม่ได้แต่ว่าหนูรู้สึกว่า part พวกนี้แหละค่ะคือ part ที่แบบพวกเราต้องแบบ work on แบบเยอะๆเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการที่เราทำได้กับทำดีอะมันแตกต่างกันแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วมันเป็นแบบการฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยหนูก็อยากทำให้มันออกมาดีๆ
อืม ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราอาจจะต้องแบบซ้อมให้มันเข้าไปในแบบ muscle memory เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเวทีแล้วหนูตื่นเต้นหนูอาจจะลืมทุกอย่างไปหมดที่ซ้อมมาก็เลยอยากให้มันเข้าเนื้อไปเลยแบบตื่นเต้นก็มันก็
ค่ะ
auto ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ